สวัสดีครับวันนี้ผมแมว ไม่ใช่สิเปลี่ยนชื่อช่องแล้ว Catchannel Thailand นะฮะ ตอนนี้ผม ตาม ตามปกคลิปหรือว่าอันนั้นเลยแหละ ไม่ใช่ปกคลิปดิ ใช้คนละเครื่อง ชื่อคลิปนะฮะ อ่า นี่ครับ อย่างแรกเลย background Catchannel Thailand ชื่อช่องแล้วก็นี่ครับ โปรไฟล์ อ่า แล้วก็ เราจะมา หาคลิปที่คนดูเยอะๆ คนดูเยอะๆก็นี่ครับ อ่า โอเค นี่ครับ อ่า มี dislike หนึ่งไม่ซีเรียสนะฮะ เขาต้องดูคลิปเราแล้วสิ นี่ อันนี้เล่นเกมอยู่ดีๆ เจอโรคจิต อันนี้คาดว่าทุกคนน่าจะเคยดูไปแล้วแหละ โอเค มา อันไหนดีวะ นี่ นี่ครับ โอ้โห เจ็ดร้อยคน ยังเลยมาหาดูอื่นๆบ้างดีกว่า อืม เฮ้ย ลองกดเข้าไปดูดีกว่า เฮ้ย อืม เออ เออ เดี๋ยว อะไรเนี่ย โอเค เนี่ยครับว่า อุ้ย สิบสี่คน dislike เจ็ดคน ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสครับ ผมไม่ซีเรียส เดี๋ยวมันตรงกันเลยเนี่ย เนี่ย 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 แล้วก็เนี่ย โอเค มาดู เอส เอ็ม อาร์ ห่วยๆกันบ้างนะครับ ไม่ห่วยหรอก อย่าด่าผมแล้วกัน กด dislike ได้แต่อย่าด่า นี่ไง คนดูหนึ่งร้อยคน เครื่องนี้มันช้าครับ รอก่อน นี่ คน dislike ไม่เยอะเลย แต่ก็เยอะแหละ เกือบเท่ากันแล้ว อ่ะ ไคมาสเตอร์ คือคนที่ดูเนี่ยเขาตาบอดหรือไงเนี่ยเขา เนี่ยเนี่ยเนี่ย แม่ไม่เคยทำเขารู้สึกเศร้าและผิดหวังเล็กน้อย ตาบอดเหรอ แต่อย่าด่าผมเลยนะ ผมไม่ได้ตาบอดเนี่ยผมถ้าตาบอดผมไม่ทำคลิปอย่างนี้หรอก เฮ้ยเหมือนแบทแมนเลย แมวจรขอข้าว แทมโพลีน ต้นคริสต์มาส โอเค อันไหนอ่ะ ไหน นี่จักรยาน ใช้แอป Viva Video นะฮะ อันนี้ ผมกดไปมั่วๆมันได้เอาเลย นี่ โอ้โห ต้องการทำหา อี พี สาม <laughs> อันนี้ อันนี้ น้องนิว นี่น้องกัด น้องกัดนะฮะ ข้างหลัง นี่น้องนิวปะน้องนิว น้องนิว นี่ผม ผมนี่ผมตั้งเลย นี่โอ้ยหล่อ หล่อ นี่ ผมหล่อมาก <laughs> น่ารักอะ เฮ้ย พี่เขาสดนี่ว่า เขาเรียกอะไรวะ แคมปิ้ง เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวผมไปเล่นพี่ดีกว่า วางสายก่อนดึก กลัวว่ะ รถชน รถชนอะไรวะ เออ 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 กระเป๋านั้นผมหายหาของผมหายไปไหนไม่รู้ นี่ อันนี้อะไร มี dislike ไหม ไม่มี สามสาม โอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใช้ ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้บ๊ายบาย อย่ากด dislike นะ กดได้แหละ แต่น้อยน้อยเนาะแต่น้อยน้อยหน่อยนะ เย่บ๊ายบาย อ้าว